กินอะไรดี เป็นคำถามที่
เออ แล้ว
ผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมหรอก
เป็นทุกบ้านนะครับ
เป็นทุกบ้านถูกต้องครับ
เออ
กินอะไรก็ได้ง่าย
โอ้โห
เออ
โคตรยากเลย
เออใช้ เอไอ
ก็
มาทำแอปแก้ปัญหานี้ไง
ลองทำสนุกสนุกเนาะ
อ่ะ
ๆอืม
คือ เอ ไอ อาจจะช่วยเราได้ก็ได้ คืออย่างน้อยอะเวลา
ปัญหา
แฟนคุณมัตโซะถามนะ
อ่า
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เราตอบเป็น เอ ไอ ตอบ
อ่า เราจะได้ตัดปัญหาว่ามันไม่ใช่เราเว้ยที่เป็นคนบอก
เออ เออไม่ใช่เรานะ ห้านาทีทำเสร็จได้แอป จาก prompt ไปกลายเป็นแอป
พร้อมเป็นแอป
ใช่
บ้า ได้เหรอ
แอปแบบมี ยู อาร์ แอล ให้คนอื่นชาวบ้านใช้ได้เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เกียจศาสตร์ PODCAST ค่ะ รายการดีๆ ที่ไม่มีคนฟังอลิสค่ะ
มัตสึโอะครับ
consigliere ครับ
อู้หู
ดูน้องน้องช้างก็จะหิวหิวนะครับ
ใช่ เพราะว่าไม่มีใครซื้ออ้อยให้เลยครับ
ซื้อได้ด้วยเหรอครับ ซื้อทำยังไงบ้างครับ
ก็ กดที่ Super Thanks ครับ
อ๋อ
น้องช้างก็จะมีอ้อยกิน
เลี้ยงน้องช้าง
เออ
อุดหนุนช้าง อุดหนุนอ้อยให้ช้างกันด้วยนะคะ
อีกหน่อยคงมีสติกเกอร์ช้างอะครับสำหรับ member
อ้าว ไม่เลวนะ
เออ อ่า
อี พี ก่อนเป็น อี พี ของเอเอง เราจั่วหัวท้าย อี พี ไปว่าเรามี Master of Sass ในหมู่เฮา ทีนี้หลังจากคราวก่อนอ่ะ มันมีคอนเทนต์เลยนะ ตอนตอนที่แล้วอ่ะ ตอนตอนก่อนหน้านี้มันมีคอนเทนต์เลยนะ สร้างโดยไม่ได้ใช้โค้ด
เบยูทูบเนี่ยเบยูทูบ
อ่า
อ่าเพจ YouTube
ให้เขาให้มัน
อ่า
เออ
ไปฟัง YouTube แล้วก็มาสรุปให้
ให้ไปเรียนอ่าให้มันไปเรียนแทน
ใช่
อ่า ให้มัน
เรา
อ่า
เลคเชอร์ให้เราอารมณ์
อ่า
อ่า
เหมือนตอนมหาลัยจ้างเพื่อนเลคเชอร์
ครับ
เออใช่เลยลมเดียวกันเลยอะคราวแล้วเราได้ผู้ช่วยมาแล้วใช่ไหมครับ
อารมณ์เหมือน
ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะไปสู่ step ต่อไปนะ หลังจากมีผู้ช่วยใช้งานส่วนตัวกันแล้วอะ
อืม
ผมว่าพอมันใช้งานได้แล้วเนี่ย เราแบบเอามาขายต่อก็ไม่เร็วนะ
เฮ้ย
ขายได้เหรอครับ
สร้างผู้ช่วยมาแล้วก็จับขาย อย่างคราวก่อนเราทำตัวเรียนรู้ใช่ไหม
อ่า
อ่า
แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบขี้เกียจไปกด make เองนึกออกไหมขี้เกียจไปทำตามที่เราสอนนะแล้วถ้าเรามีแบบขี้เกียจศาสตร์เบขี้เกียจศาสตร์ตัวที่หนึ่งชื่อว่าคุณมาวินไอไอเดียเราประมาณนี้ครับ
อ่าอ่า
สมมติว่ามีแบบเราสร้างคุณมาวินส่วนตัวของเรามาใช่ไหม
ครับ อ่า
อ่า ถ้าเปรียบเทียบก็คือคุณมาวินเนี่ยก็คือจาวิส
มันคือจาวิสของผม
จาวิสของอ่า
อ๋อ
สตาร์เทคไม่ใช่ สตาร์ค โทนี่
โทนี่ส
โทนี่
สตาร์ค
ตาร์ค
สตาร์ค
อ่
อ่
อ่า
า
ผมเป็นโทนี่สตาร์คผมมีจาวิสของผม
า
อ่า
อ๋อ
แต่จาวิสของคุณชื่อ
มาวิน
แต่คุณเนี่ยจะเอามาวินของตัวเองไปขายให้เป็นมาวินคนอื่นด้วย
<laughs>
ผมก็ไม่ได้อยากขายหรอกแต่คุณอยากได้มาวินของผมไปใช้ไง
อ๋อ
ผม ผมอยากได้โอ้ผมุก็
เออค
เออ
ณน่ะ คุณอลิสก็อยากได้มาวิน
ผม อ่
อ๋อ
ของผมเนี่ย
า
เออเออเออ
งั้นงั้นก็ก็ให้เฉยๆไม่ต้องขาย
ผมไม่ให้ฟรี ผมจะขาย
โอเค แล้วเราจะ
อ๋อ
แล้วเราทำไง
เพราะว่าเราเป็นนักการตลาด
อ่า ถูกต้อง
แล้วเราจะให้จาวิทไปทำอะไรครับ
เย่
คือเวลาเราจะทำอะไรขายคนอื่นนะครับ จะขายมาวินเนี่ย จะขายจาวิสเนี่ย คือเราก็ต้องต้องรู้กันว่าไอ้มาวินหรือจาวิสเรามันแก้ปัญหาอะไรคนอื่นอย่างเช่น
อ๋อ
อี พี แล้วเอาไปเรียน YouTube เจอปัญหาอะไรกันบ้างบ่อยๆอ่ะ
อ่า
ผม ผมนึกออกแล้วว่าผมมีปัญหาอะไร เป็นปัญหาแบบเวลาตื่นขึ้นมาจะเจอปัญหานี้เลย
คือ
มื้อเช้ากินอะไร
problem ของเราก็คือกินอะไรดีถูกไหม
อากินอะไรดี
ไม่ไม่สนมื้อแล้วกันกินอะไรดีมื้อต่อไปกินอะไรดี
อาอา อา
อารมณ์เหมือนแฟนคุณจาง
ครับ
<chuckles>
กินอะไรดี เป็นคำถามที่
เออ แล้ว
ผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมหรอก
เป็นทุกบ้านนะครับ
เป็นทุกบ้าน ถูกต้องครับ
เออ
กินอะไรก็ได้ง่าย
โอ้โห
เออ
โคตรยากเลย
ผมเคยแล้ว กินอะไรก็ได้ง่าย ๆ
เออ
คราวนี้ เค เอฟ ซี
ไม่
ไม่เอา
อืม
เอาแล้ว ไม่ง่ายแล้วกู กูว่าเค
เชเตอร์ไม่
เอฟ ซี ไม่เอา ไม่อยากกินไก่
ๆง่ายเหมือน
ครับ
โอเค งั้นส้มตำ ไม่เอา เอาแล้ว ไก่ก็ไม่กิน ส้มตำไม่กิน แล้วมึงจะแดกอะไรวะ
อันที่พูดในใจเอ
เออ นี่พูดในใจ เ
อ
อืม
อ่อ ใช้เอไอมาทำแอปแก้ปัญหานี้ไง
ก็ ลองทำสนุกสนุกเนาะ
อา
อืม
คือ เอ ไอ อาจจะช่วยเราได้ก็ได้
อา
อ่า
คืออย่างน้อยอ่ะเวลา
ปัญหา
แฟนคุณมัตโซะถามนะ
อา
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เราตอบเป็น เอ ไอ ตอบ
อา เราจะได้ตัดปัญหาว่ามันไม่ใช่เราเว้ยที่ไอ้คนบอกอา
เออ เออไม่ใช่เรานะเออ
โอเค
นะเราได้ปัญหามาละถ้าแบบย้อนเวลากลับไปนะสมมติว่าผมอยากทำเครื่องมือแล้วเนี่ยช่วยคิดมื้อต่อไปให้เราอ่ะถ้าผมย้อนเวลากลับไปตอนยังไม่มี
ครับ กินอะไรดี
เอ ไอ ตอนนั้นนะคือเราจะต้องจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดคิดอัลกอริทึมไว้ในการแบบ
อืม ต้องเป็น Algorithm เลยนะ
เป็นอัลกอริทึมนะครับเป็นแบบ workflow มาเลยครับเริ่มมาเฮ้ยถามก่อนนะเว้ยเขาจะกินมื้ออะไร
อ๋อ อืม
แล้ว preference ของเขาเขาชอบแนวไหน
อืม
กินเนื้อหรือเปล่าหรือ
อืม
เป็นมุสลิมไหม
ทานคลีนไหม
อ
อ่
เออทางกิน
ืม
า
เผ็ดไหมถ้าเผ็ดระดับเท่าไหร่
ซีฟู้ดแพ้กุ้งหรือเปล่า
นี่ทำทำทำ
เออ
แซท ละเอียดนะครับเนี่ย ถ้าเป็นผมทำเนี่ย
เออใช่
Random ครับ <chuckles>
random
ใส่ชื่อเมนูทั้งหมดในโลกนี้
แต่ว่าแบบเล่าให้ฟังคือมันเป็นอย่างนั้นเลยนะสมัยก่อนนะเราจะต้องเขียนโค้ดถ้าอย่างงู้นนะต้องอย่างนี้
อาสมัยก่อนสมัยก่อน อืม
อ่า
เงื่อนไขโน้นต้องเป็นอย่างนี้
อ่าคนนี้สายละเอียดสายละเอียด
อาใส่ละเอียด
เออ
งานละเอียด
คือแบบถ้าไปจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนนะมันต้องคิดพวกนี้ออกมาโอ้โห
อืมเป็น workflow workflow
กี่วันก็ไม่รู้
อา
กว่าจะแบบได้อัลกอริทึมที่แบบแม่นๆมา
ครับ
อืม
สมัยนี้ล่ะครับ
แต่ตอนนี้ครับยุคของ เอ ไอ มันไม่ต้องมีอัลกอริทึมนี้เราก็ได้อะไรก็ตามนะที่แบบเราส่งให้
อืม
เอ ไอ แล้ว เอ ไอ คิดออกมาให้เราได้
อา
เราจะตัดขั้นตอนอัลกอริทึมพวกนั้นออกไปได้หมดเลย
อา ต
แล้วเอาจริงนะอย่างสมัยก่อนเวลาทำเครื่องมือพวกนี้ขึ้นมาครับไอ้ความแพงหรือว่าต้นทุนน่ะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะมันก็คืออยู่ที่การทำอัลกอริทึมตรงนี้
ครับ
ที่เราต้องคิดอธิบายแล้วก็จ้างโปรแกรมเมอร์เขียนนะผมเรียกผมขอเรียกว่า black box แล้วกัน black box เออเป็นกล่องดำที่แบบเหมือนเป็นตัวทำงานอ่ะ
Black Box อา
อืม
เออมันแพงตรงนั้นแต่พอ
ๆ ๆๆ
เอ ไอ มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องทำนะครับไอ้ black box เนี่ย เอไอ
อืม
อ่า
ทำให้เราถ้าเราเรามีโจทย์แบบนี้เนาะอยากกินอะไรมื้อต่อไปกินอะไรดีแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราชอบเผ็ดแนวอาหารไทยแค่
อืม
prompt ไปบอกมัน prompt ไปถามมันมันตอบมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เมนูอะไรดีโดยที่ไอ้ black box ข้างในที่มันทำงานครับเราก็ไม่รู้เราไม่ได้เราไม่ได้คิดเองด้วย
อา
แต่ให้ เอ ไอ อ่ะเป็นคนจัดการให้
ครับ
แล้วมันไม่ต้องไปจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนไง แค่ prompt เดียว
อืม
ผลงานออกมาแทนโปรแกรมเมอร์สมัยก่อนที่แบบเขียนให้เราแบบยาวๆได้เลย
อืม
มันเลยเป็นยุคที่แบบบอกเลยว่าไอ้การสร้างเครื่องมือเล็กๆพวกนี้ครับเพื่อแก้ปัญหาคือมันทำง่ายมาก ลองกันเลยไหมครับ
งั้นทำเลยสิครับ
อ่า
รออะไร
มาครับ
มามามา
ใช่
มาพร้อมกันเลยครับ
มามา
มาพร้อมกันเลยครับ
อา
เราเริ่มจากการ prompt แก้ปัญหาก่อนเลย
สำหรับท่านที่รับฟังทาง Apple Podcast หรือ Spotify ถ้าอยากดูรูปภาพและชมเนื้อหาเพิ่มเติมได้ใน YouTube ขี้เกียจศาสตร์ PODCAST นะคะ
โอเค เราจะมา prompt กันแล้วครับ ไหนครับ
มาครับเราเพิ่มการพร้อม
ง่ายแค่ไหนมันง่ายแค่ไหน
เอ่อคิดเมนูอาหารมื้อถัดไปให้หน่อย
อา
กินแนวไหนครับ เอาคุณมัตสึโอะครับ กิน
ผมกินได้หมดครับ ขอแค่ไม่รสจัด
ไม่เอารสจัด
อา
อื ม
มันจะเข้าใจใช่ไหมรสจัด
ต้องลองครับ เราต้องลอง โอเค
รสจัด โอ้โห นี่ challenge ที่หนึ่ง เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะรู้จักไหม
อา
ของเอของเอ
แม่งผสมกันเลย
อ้าว
<laughs> เอามาผสมกันเลยมา
อา
รสจัดและ healthy
ขอแบบแนว
เพื่อสุขภาพอา
healthy
เฮลทีก็ได้ครับ
อ่ะ
อ่า healthy นะ
โอเค
healthy จัดจัด
จัด ๆ ด้วย ไป
เออ
เปลี่ยนคำว่าเป็นมากๆดีไหม
อ่ะมากมากอ่ะ
มาก ๆ เหรอโอเคไป
อ่า
เฮ้ย
ปั๊บ ค้างครับ
เดี๋ยว
โอ้โห
เน็ต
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 เน็ตหลุด อ้าวเน็ตหลุด
เน็ตหลุดเน็ตหลุด
เข้าใหม่ครับ
โอเค
มาแล้ว ๆ อีกที
เจ็บหัว
ปึ๊บ
ปุ่มแม่ง disable ไปละเดี๋ยว
อา มาแล้ว ๆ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  สลัดวินัว
สลัดควีนัว
คีนัวควีนัวควีนัว
ควินัว กับผักย่าง
กับผักย่างและอะโวคาโด
สุดยอด
ส่วนประกอบครับควีนัวสุกผักย่าง
อา ไม่เอาครับ เราจะดูชื่อ
เราไม่เอานะ
สเต็กปลานึ่งกับผักนานาชนิด เฮลทีครับคุณ
คือหญ้าหญ้าใบมะละกอ
อืม มันจะ
ใบตอง
อาจจะรสจัดหรือเปล่า
ไม่ใช่กับหญ้าใบตอง
ผมว่าผมว่า
ผมว่าเราเราพร้อมผิดครับ
ผิดไปอย่างหนึ่งแล้วคือ เราเราไม่ได้จะทำถูกไหม
เราต้องคิดชื่อครับ
อืม
คิดชื่อเมนู
อ่า
คิดชื่อ
ไม่ต้องบอกส่วนประกอบ
อ
ไม่ใช่กินอะไร
เออ
า ๆ
ดีนี่อ่ะ
คิดชื่อเฉย
เออ pain point ของเราคือกินอะไรดี
อ่า
ๆ อา
ที่ choice ตามนี้
คิดชื่ออาหาร ผมว่าแค่คำว่าคิดชื่อก็น่าจะพอ
อ่าเรามาเปลี่ยนแล้วคิดชื่ออาหารมื้อถัดไปให้หน่อย
มือ ไม่เอารสจัด
ขอแบบแนว healthy มากๆไม่ได้จะทำกินเอง
อา
เออนี่สั่งจาวิสเลยนะเนี่ย
อา
เอออ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ดูซิว่ามัน
ดูซิ
จะออกมาเป็นแค่ชื่อไหม ชึ ฮึ คิดนานเลย คิดนานเลย
คิดหนักเลยครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เรื่องเยอะ ไอ้คนสั่งเรื่อง เยอะ อืม คิดไม่ออกเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวนะ
คิด คิดไม่ออกเลยทีเนี้ย คนสั่งเรื่องเยอะ
เดี๋ยวนะ
อ้าว จะเอ๊ย
โอ้
มาแล้ว คิดออกมา
มาเป็นพรวด
สลัดอกไก่ย่าง
เออ
หรือจะเป็นซูชิหน้าอาโวคาโดและแซลมอน
พี่สงสัยมากเลย
ว่า
อาหาร healthy อ่ะส่วนใหญ่มันมีแต่ผัก
ครับ
แต่ทำไมแพงวะ
ก็เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
อืมมัน
แล้วทำไมมันผักนี่มันถูกมากเลยนะทำไมมันถึงแพง
ก็แทนที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าหมอมาจ่ายค่าผักไงครับ
ครับ ผักมันออร์แกนิกด้วยครับ
อา ออร์แกนิกที่ใช้ยาฉีดแมลงแต่ว่า
อืม
เป็น
ยาฉีดแมลงออร์แกนิก
มิตรต่อ อา
แบบกินได้
อ่า
ยา ฆ่าแมลงแบบกินได้เหรอ
ก็มีข้าวกล่องหน้าเต้าหู้ย่างกับผักรวม
อ่า
แล้วก็แซนด์วิชทูน่าและอาโวคาโด
อ่า
แล้วก็ซุปฟักทองครับ
ซุปฟักทอง
ห้า อย่าง อา
อ่า
อืม
โอเค แล้วไงต่อครับได้ชื่อเมนูมา
ได้ไหม
ได้ได้หรือยังได้แบบนี้ได้ยัง
แล้ว ผมว่าก็ได้พอได้พอได้อา
พอได้ใช่ไหมครับ คือถ้าพึงพอใจแล้วครับ
อา แล้วทำไงต่อครับ
เราก็เราก็เนี่ยเตรียมเตรียม prompt นี้ไว้เนาะเก็บไว้
อา
copy ไว้ประมาณนั้น
อา
อ่าภาษาไทยได้เลย
แล้วเราจะแปลง prompt เนี่ย
อืม
ไปเป็นแอป
โอ้
แอปเลยเหรอ
จะแปลงเป็นแอปเลยครับ
สุดยอด ทำไงครับ?
แอปรันบนคอม
แอปรันบน
อ
เว็บไซต์
อ่
า ใครจะ
ใครมีเบราว์เซอร์ก็คือเข้าไปใช้แอปนี้ได้
า อ๋อมีโดเมน
อา
มีโดยไม่มี ยู อาร์ แอล ให้เลย
อา
ว้าว
เออห้านาทีทำเสร็จได้แอป จาก prompt ไปกลายเป็นแอป
พร้อมเป็นแอป
ใช่
บ้าได้เหรอ
แอปแบบมี ยู อาร์ แอล ให้คนอื่นชาวบ้านใช้ได้เลย
อา
เฮ้ยพอได้เหรอ
ได้ดิ
บ้า
อันนี้หลอกด่าปะเนี่ย บ้าเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริง ผมทำให้ดูเลยดี
โอเค
อา
กว่าเนี่ย
อ่า
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อกัน เดี๋ยวจบคลิปปุ๊บเนี่ยกลับไปแล้วเขาทำกันได้เลยเนี่ย
ครับ
คือจริงๆมันทำได้หลายวิธีนะครับ การแปลง prompt ให้เป็น
ครับ
แอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ย เราเอาตัวที่ง่ายที่สุดก่อนแล้วกัน
ครับ
แบบที่ทำตามได้แน่ๆ ห้านาทีนะครับ
ครับ
ให้มาที่ Dify.ai นะครับ
เออ
ครับ
dify dot ai นะครับ เครื่องมือตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการช่วยให้เราแบบสร้างแอปพลิเคชันที่เบื้องหลังเป็น เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
อา
ง่ายขึ้นมาก
ครับ
นะครับ ง่ายขึ้นมาก ใครยังไม่มี Account นะครับ ก็กด get start แล้วก็สมัครได้เลยนะครับ sign up ใครมี Google Account อยู่แล้วเข้าได้เลย
ครับ
นะหลังจากที่เราสมัครแล้ว
อืม
ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
อ่าเราคลิกไปนี่เลย create from blank เลือก
อา
text generator
คึบตั้งชื่อว่ากินอะไรดีครับ
กินอะไรดี
อา ครับ แล้วก็กด ครีเอต เลย
กด create
ป๊าบ เสร็จแล้วเราก็ทำไงต่อครับ?
เรานี่เลยครับ
เอา prompt มา เอา prompt มา
กลับไปเอา prompt มาครับ
อา ปึ๊บ
copy
อา
มาแปะไว้ตรงนี้ จุ๊บ
อา แล้วทำไงต่อครับ?
อ่า เสร็จแล้วอ่าเราเรายังไม่รันแล้วกัน คือ คือถ้าสมมติตอนเนี้ยเราใส่อย่างนี้เราไปแปลงเป็นแอปเลยนะ มันก็จะมีแค่ปุ่มรัน
อา
อื
เราให้เขาแบบใส่รสชาติที่เขาชอบอย่าง
ม
อาๆ
นี้ดีกว่า
ๆ ๆ
อ่าเพิ่มทางเลือก choice
ขอรสชาติแบบ
แล้วก็
เผ็ดเผ็ดหวานหวานอะไรก็แล้วแต่เราเว้นไว้นะ
อ่า เว้น ไว้ ๆ
แล้วเราก็ใส่เป็นอันนี้ครับ เครื่องหมายปีกา new variable
อา
อืม
test
อา
ปีกาย่อมาจากอะไรคะ
ปีกาสู้ลมไม่มีวัน แผ่วปลาย อ๋อ ไม่ใช่
ปีกามันคือสิ่งที่เรียกว่า variable
อา ครับ
อ่า variable ตัวเลือก
ตัวตัวแปรที่เปลี่ยนได้
ตัวแปรโอเค
โอเค
อ่าเนี่ยครับ รสชาติแบบ test เราตั้งว่าเป็น
อา
test
เทสลา
test อ่าไม่ Tesla นะครับ
อืม
ปุ๊บ เรากดที่ข้างนอกกด add เข้าไปครับผมก็ไปลบตัวเดิมทิ้งนะ
อา
query นิดนึง
อา
ทีนี้แอปเราเนี่ยหน้าตาคล้ายแบบนี้ก่อนให้ใส่รสชาติได้
อาครับ
taste
อา
แบบถ้าอยากได้เผ็ด
Spicy ออก
เผ็ด ปั๊บ
เออจัดหวานอะไรเราก็ใส่ได้ แล้ว
หวาน
หวาน
โอเคปั๊บ
ทดสอบนะ run
เอา เราต่อยังครับ สตรอเบอรี่
หรือ smoothie
สมูททีโยเกิร์ต
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้เราเลือก
อา
เอ ไอ ได้ว่าจะใช้ เอ ไอ ตัวไหน
อา
เออ ผมขอเปลี่ยนเป็น
เป็นไรดีครับ
โห
Gemini
Flash
หนึ่งจุดห้า Flash
เลือกขนาดนั้นเลยเหรอโหเลือกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อยัง
อ่า เลือกได้เพียบ
ยังไม่มี Flash mini นะครับ
เลย
เอาไป Flash ก่อน
ผมใช้ Flash Temperature
โอเค
หนึ่งจุดห้า
เอาใหม่
รันอีกครั้งหนึ่ง
ปั๊บ
อ่า แบบหวานและ healthy
อ่า หวานและ healthy
นะครับ แนวสดชื่นอย่างนี้
สลัดผลไม้โยเกิร์ตน้ำผึ้ง
น่าจะมีหลายแนว
สมูทตี้
อ่ะแนวอบอุ่น เฮ้ย
อ่า มีแนวอบอุ่น พุดดิ้งชิอาจิโอ
อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยซี
อบอุ่นนี่น่าจะเป็น
อาร์ จีโอ
ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง เฮ้ย มันรู้จักข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะครับ เอ ไอ เนี่ย
โอ้โห
สุดยอด
มัน healthy ตรงไหน
เมนูหวาน
ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนมัน healthy ด้วยเหรอเนี่ย
เออ คุณ healthy ครับกิน
หวานจะตัดขา
กินแล้วดีต่อสุขภาพ
โอ้โห เอาเป็นว่า
สมมุติ
เอาเป็นว่าเนี่ยครับ เอาเป็นว่ามันจะทำงานผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้
ประมาณนี้ อ่า
ถ้าไม่ชอบปรับ prompt
อ่า
ปรับ prompt เอา
เอาตามที่เราสะดวกนะครับพร้อมเนี่ย
นะเอาตามที่เราสะดวก ถ้าเราอยากให้เขาแบบใส่ได้หลายอันเนี่ย เราก็ทำ variable หลายๆตัว
อ่า
test ตัวอื่น หรือแบบ
ชอบแนว แล้วก็เว้นวรรคเป็น variable variable สอง
variable สองก็ได้ อ่า ผม new variable มา
อ่า
ชื่ออะไรดี
อ่ะนานาชาติไหม
แนวสไตล์แล้วกัน อ่ะ
อ่าสไตล์
ได้
แล้วก็กดข้างนอกหนึ่งทีนะครับ
คลิกข้างนอก
แล้วก็ add เข้าไป
add
อ่า ได้แล้วสไตล์
อ่า ทีนี้แบบไอ้นี่มันดันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ test กับสไตล์เนี่ย
อ่า เราเราเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนตรงไหนครับ
ขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหนึ่งปุ่มนี้
อ่า เป็นคำว่า
label เนี่ยรส
ใช่
ชาติ
อ่า
รสชาติมีสระอีไหม
มีอะไรอีกครับ
F R
อ่า แล้วก็สไตล์เป็น
ภาษาไทย
แนว
แนว
อ่า
รสชาติหมา
อืม ครับ ดี โอเค อ่ะ สมมุติว่า สมมุติว่าอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว แล้วมันจะเป็นแอปได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากครับ ด้านขวาไว้
อ่า
test เวลาเราจะทำเป็นแอปกด publish ครับ
ครับผม อ่า
กดอัปเดต
โอเค อ่า แล้วสมมุติผมอยากจะเข้าใช้แอปเนี้ย ผมจะทำไง
มึง ช้าๆหน่อย
ใจเย็น
อ๋อ ยังเหรอ
ช้าๆหน่อย
ๆมันกำลัง process อยู่เออ
โอ้ก็เห็นเสร็จแล้วไง เสร็จแล้วเราก็อยากใช้แล้ว
นี่กดนี่ กดปุ่ม run app นี่ครับ
ปั๊บ
ปุ๊บ
อ่า ปึ๊บ
ยู อาร์ แอล นี้ครับส่งมาให้เพื่อนได้เลยครับ
อ่าโอเค เพื่อนเราก็จะใช้ได้
เพื่อนเราใช้ได้เลยครับตัวนี้
อ่า
อ่าไหนลองส่งมาในมือถือส่งมาใน
กินอะไรดี
Facebook สิ
ส่งมาใน Facebook ไม่ได้ Facebook ไม่ชอบ ยู อาร์ แอล นี้ครับ
อ๋อ
โดนโดนแบนครับ ยู อาร์ แอล นี้โดนแบน
อันนี้ตัดออกไป
อ่า
เราแค่เอา ยู อาร์ แอล นี้ครับส่งให้เพื่อนครับ
อ่า ส่งทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Facebook
ส่งไหนก็ได้
อ่า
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 ส่งไปแล้วเพื่อนก็เข้า ยู อาร์ แอล นี้ปุ๊บเขาได้หน้าจอนี้เลย
ปึ๊บแล้วก็จะเจอหน้านี้แล้วทำไงครับทีเนี้ย
responsive หมดรสชาติมา รสชาติ
ขอแบบเปรี้ยว
หมา
ส่งมาในไลน์ได้ไหมคะ
รสชาติ เปรี้ยวได้
มีไลน์ไหมในมือในนั้นมีไลน์ไหม
เปรี้ยว แนว อ่า
ไม่มีแต่ส่งได้
โอเคไม่เป็นไร
เมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เร
เนียน
เนียนแม่งกูสะกดถูกไหมเนี่ย
โอเค <laughs> ภาษาไทยก็ได้ครับเมดิเตอร์เรเนียน
ยากยากอีกไหนวะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะส่งมาให้ลองคุณอลิสลองนะครับ เอ add ไลน์แล้วก็ส่งไป
หาเอาครับหาเอา เปิดไลน์ครับ
ส่งไหน
ก๊อป ก๊อปลิงก์ให้แล้ว
เอ
ครับ
add ไลน์พี่ก๊อปไว้ในก๊อปลิงก์ไว้ใน
โทษที
ก๊อป
clipboard ละ
ก๊อปลิงก์ไว้ให้แล้ว
ก็ก๊อปลิงก์ไว้ใน clipboard
แค่กดวางครับ
น้ำดำมาก
อืม
เอาแล้วเห็นไหม
นี่ไงครับออกมาแล้วครับ
เมดิเตอร์เรเนียนเห็นไหม มันรู้เรื่องครับ ถึงเราจะพิมพ์ผิด เอ ไอ มันก็เก่งครับ
อ่า
คลิปบอร์ดอะไรนะพี่อีกทีดิ
กดเพจได้เลย
ไม่ add add ไลน์แล้วก็วางเลยครับ
เอต้อง add ไลน์เอไปก่อน
ทักเอาไลน์พี่กวงทักหาพี่ พี่เอแล้วก็วางเลย
อ๋อ พี พี โหเดี๋ยวนะ
มีไหมไม่มีก็ add เอาครับ
บนมือถือสวยกว่านี้อีกมันจะ
ไก่
อ่า responsive แปลว่า
responsive ครับ สวยงามบนมือถือ
แปลว่าสวยงามบนมือถือ
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่า responsive ก็คือย่อขยายแล้วปรับตามหน้าจอเรา
นั่นแหละครับ
<laughs> เข้าใจครับคิดไม่ทัน
ครับ
โอ้นี่ก็อย่างนี้ก็ผมก็ได้แล้วนี่ ผมก็ไปขายเลยส่ง ยู อาร์ แอล นี้ใครซื้อก็เอา ยู อาร์ แอล นี้ไป อย่างนี้เหรอครับ
ถ้าแบบง่ายสุดๆแล้วก็ทำอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเขาก็
อ่า
อ่า
สามารถเอา ยู อาร์ แอล เนี่ยไปส่งต่อเพื่อนได้
ไปแจกอ๋อ
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
อ่า
เป็นไงบ้างครับหน้าตาดูดูโอเคไหมครับ
อ่า
เออ
ดีเลยงั้นเดี๋ยวผมซื้อแล้วก็ จี บี เลยถ้าใครส่ง ยู อาร์ แอล อย่างนี้มา
ฮะมี run batch ด้วยเหรอ
อ่า จะรันแบทได้ครับ แต่ว่าเราไม่ใช้
ครับ
ใครเราก็เราขอแค่เมนูมื้อเดียว
run batch เราไม่ใช้อ่า ใช่ถ้าจะเอาหลายมือก็
อ่า
run batch ไป
อ่า หลายมื้อเราก็รันแบทไป
อืม
รันแบทแปลว่าของผลลัพธ์ออกมาเยอะๆ หลายๆมื้อ
รสชาติเอ๋อยากได้รสชาติรสชาติที่รสชาติ
รสชาติ รสชาติที่เจ็บ
แมวชอบ
โอ้
แมว
เรา เรามาต่อของเราดีกว่าครับ
นี่ เราเราสามารถทำอย่างนี้ด้วยนะครับอย่างแนวเนี่ย
แมวชอบ
ทำครับ
อย่างแนวเนี่ยคนอาจจะงงแนวอะไรวะ
แนวอะไรก็เขียนบอกเขาไป
แนวอะไรวะมีแบบให้เลือกได้ไหม
อ๋อ ได้ครับ ดี งั้นลองเลยครับ
นี่
ให้ผมเลือกหน่อย
นี่ อ่าผมต้องมากดที่นี่ครับรูปฟันเฟืองเปลี่ยนเป็น
อ่า อ่า
select
อ่า อันแรกเลย
คุณจะมี option อะไรบ้าง
อาหารไทย แนวไทย
แนวขอแนวอาหารไทย
อ่า แล้วก็เอาแค่สองแนวพอ ต่าง
อ่า
ต่างชาติ อาหารต่างชาติ
ต่างชาติ
อา
นะ save ไว้
ปั๊บ อา
ปุ๊บ เห็นไหมครับ
อัปอา
ตรงนี้มันจะมีให้เลือกแทนละ
อา
เออ ผมแค่กด publish อีกทีปุ๊บ
อาอัปเดตปั๊บ
อ่า เพื่อนที่ได้ ยู อาร์ แอล ไปอะครับ เขา refresh เขาก็จะเนี่ยครับ
เห็นมีแนวให้เลือกแล้ว
เห็นมีแนวให้เลือกแล้ว
อือฮึ
อา เพราะว่า real time
ใช่ เรา นี่ครับ เราลอง refresh ตรงนี้
อา ปั๊บ อา
นี่ครับ แนว
อา
มาแล้วครับ
อันนี้หมายถึงอาหารใช่ไหมครับ ไทยกับต่างชาตินะ
อาหาร อาหารสิครับจะอะไรล่ะครับ
โอเค
รสชาติหมา <chuckles> อาหาร
เออ เอา ลองดูครับ ลองดู ผมว่ามันต้องเข้าใจว่าหวาน คอยดูนะ เราพิมพ์ว่ารสชาติหมาเนี่ย เออรสชาติหมา
รสชาติหมาอาหารไทยครับ
ไม่มันจะ
เออ หมา ๆ เหรอ
ไม่มันจะเอา อืม
อ๋อ
อ๋อที่หมาชอบกิน
เอาอาหารที่หมาชอบกิน
ปัดโธ่เอ้ยเป็นคนดีจริง
ต้มยำกระดูกหมูใส่ปลากระป๋อง
เมื่อกี้เมื่อ
ๆอืม
จะบอกว่าเมื่อกี้เอพิมพ์ไปว่ารสชาติแมวแล้วก็สไตล์ญี่ปุ่น
อา อา
อืม
มันมันแค่บอกว่าแนะนำมาว่าซูชิเหมียว
<chuckles> ครับ ก็ ก็ไปทำอะไรแปลก
เออ
ๆ อะครับ เราถามทำอาหารให้คนกิน อันเนี้ย
ก็เออ อันนี้เราทำสนุกสนุกครับ
อา
คือถ้าอยากจะควบคุมความถูกต้อง เราก็ต้องทำไงครับ
ก็ ไปเซตที่ Prompt ให้มันถูกต้องครับอยากได้ละเอียดอะไรแค่ไหนอะไรก็
อ่าเราไปเขียนพร้อมให้ถูกต้อง
อ่า
Prompt ให้ดีครับ
อ่า
ครับ
เราก็จะออกมาเป็นแอปที่ใช้งานได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็สวยงาม
ใช่ครับ
ในเวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีครับเมื่อกี้
ถูกต้องครับ
อา
อืม
แต่ถ้าแบบอยากจะขายจริงจังเนาะ ก็ ก็อาจจะแนะนำว่าให้ต้องไป ไปเพิ่มนิดนึง
ครับ
พวกระบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม
อืม
ก็ต้องศึกษาเพิ่มนะครับ อันนี้เราทำให้ดูเฉย
ครับ
ๆ ว่ามันสามารถทำได้ง่าย ๆ เลย
ใช่
อา สมมุติผมอยากขายเนี่ย แล้วผมแบบ <tsk> ไม่มีช่องทางขายของผมเนี่ย ผมไปขายที่ไหนได้บ้างครับ ไอ้ SaaS อย่างงี้เนี่ย
ผมว่าถ้าเล่น ถ้าเล่นท่าพื้นฐานสุดเลยครับ ก็คือทำเว็บไซต์ตัวเอง
ครับ
แล้วก็ present ว่า อ่า ซอฟต์แวร์ตัวเอง เครื่องมือตัวนี้ดียังไง
อา
เออ แล้วก็จะยิง ad ทำเอส
เซลเพจ
อีโอ อะไรอย่างเงี้ย
อา
เขียน sales page ขาย
ๆ ๆ
อืม
เนาะ หรือถ้า เอ่อ จะเอาง่ายกว่านั้นก็ลอง contact AppSumo
อา
ก็ได้ เออ appsumo dot com ลอง contact ดูถ้าซอฟต์แวร์เราจุดขายมันดีพออ่ะ เขาก็จะรับไว้ขายเหมือนกัน
อืม
เออ เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าของเขาแล้วก็อาจจะทำ
อืม
profit sharing กัน
ครับ
อืม ประมาณนั้น เอ่อ ส่วนนะ ส่วนมันยังมีวิธีขายแบบอื่นอีก
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นเราทำแอปมาแล้วเนี่ย สมมุตินะ เราขี้เกียจไปหา user มาใช้
อืม
ขี้เกียจขาย user โดยตรง เราขายทั้งยวงเลยก็ได้ ขายทั้งแอปเราอะ
อา
ไม่ได้ขายให้คนใช้นะ ขายให้คนอื่นเอาไปขายต่อ
อ๋อ
มันก็มีเหมือนกัน
ฝากด้วยครับพี่ก๊วง
อ๋อเขาเรียก white label ป่ะคะ
White Label
อ่า จะ จะไม่ใช่ white label
ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ
อันนี้คือเรา
อ่า
ขายทิ้งไปเลยใช่ไหมครับ?
เรียกว่าขายทิ้งไปเลย เหมือนขายกิจการเลย
เออ
อ๋อ
เออ เราทำเราสร้างเสร็จเราก็ขายเลย
เออมันขายกิจการเลย ใช่
เออ
อ่า
ขาย license ให้เขาไปเลย
ภาษาทั่วไปเขาเรียก flip ป่ะคะ flip
อ่าเขาเรียกว่า
อา
flip ก็ได้
flip app ขาย flipping app
flipping อื ม
ครับ
อ่า
ครับ ก็ถ้าใครสนใจแบบ flip flip app ขายเนี่ยก็ลองไปดูใน flippa
ครับ
dot com
นี่ได้
ลองลองลองไปศึกษาดูนะคะ Flippa
ครับ
อ่า flippa dot com หรือ หรือจะไปขายแบบขายทั้ง source code หรือทั้งอะไรเนี่ย ทั้งหมดเลยอะที่ Code Canyon
อา
อืม
อ่าก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับ ก็ให้ช่องทางไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน
อา ๆ ๆ
อืม
นะส่วนถ้าใครแบบอยากทำธุรกิจทางด้านนี้จริงจังเนาะทำแบบ tools ขึ้นมาแล้วแบบอยากไปขายจริงจังในอนาคตอ่ะเดี๋ยวไว้เรามาทำอีก
อืม
อี พี แล้วกัน
เราเรามาทำ
เออ ครับเราครับไม่ใช่ผม
เรา
ออ๋อ โอเคเรา
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
เอ๋อะกับท่านจ๋าก็คุณรู้แค่มีขายเอา เอ ไอ ไปทำ gen content
อา
มา gen รูปก็เพิ่งรู้ว่า
อืม ครับ
SaaS มันก็มีตลาดขายเหมือนกันคู่แข่งเยอะไหมคะพี่กวง
คู่แข่งเอ่อต้องถือว่าไม่เยอะครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ปัจจุบันถือว่าไม่เยอะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนความรู้มันก็ยังน้อยอยู่เนอะ
ความรู้จริงๆแพร่แพร่หลายหน่อยนะเพียงแต่
มันมัน
อืม
ว่าคนทั่วไปยังไม่รู้ว่ามันสร้างง่ายไงห้านาทีสร้างได้เงี้ยคนทั่วไปไม่รู้นะจะเป็นการใช้เครื่องมือกันใช่ไหม
อืม
เออเออเออ
พวกใช้ เอไออะไรเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยมาพูดถึงมุมของการเอา เอ ไอ มาสร้างเป็น tools ละ
อ่า
ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตรงนี้ผมสรุปอย่างนี้กันสำหรับ อี พี เนี่ยครับก็หลายๆคนน่าจะมองเห็นโอกาส
ครับ
กันเพิ่มขึ้นแล้วว่าไอ้เจ้า black box แต่ก่อนน่ะเวลาจะทำเครื่องมือ black box เนี่ยมันราคาสูงมาก
อืม
อืม
นะแต่ตอนนี้ เอ ไอ มา take over จุดนี้ไปละเราแทบไม่ต้องจ้างโปรแกรมเมอร์ทำ black box ที่มันราคาสูงเลย
ครับ
นะ เอ ไอ handle นี้ให้เราได้หมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆยุคเนี่ยต้องบอกว่ามันมันเป็นยุคทองนะ
ครับ
สำหรับการทำแอปโดยใช้ เอ ไอ อยู่ข้างหลัง
ครับ
อืม
มันไม่ได้ยากเลย
อืม
นะครับแบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายที่สุดละคือถ้าเราอยากทำแอปที่มันสวยกว่านี้ก็ใช้เครื่องมือที่มันยากกว่านี้ได้แต่ก็ใช้เวลาไม่เยอะอยู่ดีไปลองเล่นนะตามที่แบบเราแชร์กันไว้ในคลิปนี้กัน
อืม อ่า
ครับ
ดู
อ่า
อื ม
นะครับแล้วถ้าอยากไปต่อเลเวลถัดไปเม้นให้เรารู้เราจะได้มาลุยที่มันแบบเป็น
อืม
step ต่อไปกันต่อ
ใครมองเห็นโอกาสก่อน ก็รวยก่อน
ถูกต้องครับ
ครับ จบเพียงเท่านี้แหละครับคลิปเนี้ย
อืมจบเถอะ
ครับ ขอให้โชคดีครับ
ย่า
สวัสดีครับ